สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วก็รับชมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อะไรที่ดีเก็บไว้นะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวเราหาวิธีการแก้ไขปัญหากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอดูการงานนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ปลิวอีกแล้ว <laughs> การงานค่ะ ใบแรกจะเป็นไพ่เก้า ถ้วยนะคะ ไพ่เดทค่ะ Tower นะคะ อีกใบค่ะ ขอดูการงานค่ะ เป็นไพ่สามดาบนะคะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจนว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะ รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว เราไม่ก้าวหน้าเลยอะ เออ เงินเดือนก็ไม่ขึ้น โบนัสก็ไม่ได้นะคะ อยากจะลาออกให้มันแบบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บางคนก็ออกไม่ได้นะ เพราะว่ามีความจำเป็น มีภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ยังจะต้อง แบกรับนะคะ อืม งานใหม่ก็ยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะออกไปไหน ก็ต้องจำใจจำทนที่จะต้องทำอยู่อดทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคนที่ว่างงาน คนที่ว่างงานนะคะ หางานทำอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าใครที่ หางานอยู่แล้วต้องการงานประจำเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ อาจจะเป็นแค่จ็อบ เล็กๆน้อยๆนะคะ อืม หรือเป็นงานพาร์ทไทม์อะนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบ ได้ ได้รับ การว่าจ้างเป็นประจำเลย อย่างเงี้ยอาจจะยังนะคะ ตามหน้าไพ่นะ หรือมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะ เดินทางนะคะ ไปหางานไกลๆบ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้ คือลองสัมภาษณ์ดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเดินทางไหวไหมนะคะ หรืออาจจะต้องโยกย้ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ค่อยค่อยมาตัดสินใจทีหลังนะคะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไหม คือถ้าหากว่าได้อะก็จะได้เป็นพวกพาร์ทไทม์เป็นจ็อบๆไปนะคะ เป็นชั่วคราวนะคะ ไม่ได้เป็นประจำเนาะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วรู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกอยากจะออกจากงานนะคะไพ่บอกว่าอย่าพึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะ ให้คุณได้งานใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะหมดความอดทน แล้วก็แบบตัดสินใจออกแบบกระทันหันโดยที่เราไม่ได้มีงานใหม่รองรับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาทีหลังให้ใจเย็นๆนะคะสำหรับใครที่ไม่หรือบางคนนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ภายในองค์กรหรือว่าโยกย้ายแบบ ไปที่อื่นไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ไมค์บอกว่าปลายทางต้องมีที่รองรับก่อนนะอืมแล้วก็ระมัดระวังนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ในเรื่องราวของการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาส่วนตัว หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆ ด้วยความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะ ตรงนี้เนาะก็มีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ปัญหาจุกจิกมีค่ะนะคะ ซุบซิบนินทามีนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ หลับหูหลับตาแล้วก็ตั้งใจทำงานของตัวเองไปดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะ ใครที่ดีลงานกับต่างชาตินำเข้าส่งออกนะคะ ในเดือนนี้นะ ปัญหาจุกจิกมีค่ะ แต่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ มันจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆอะที่คุณเคยเจอมาแล้วอะเออมีปัญหามีโอกาสที่จะกลับมา เป็นอีก ปัญหาณจุดๆนั้นน่ะเออมีโอกาสที่จะกลับมาให้คุณแก้ไขอีกดังนั้นให้คุณรอบคอบให้มากๆนะคะในเรื่องราวของของการงานและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าคุณอยากจะขยับขยายหรือว่าลงทุนเพิ่มเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่เหมาะนะคะสำหรับคนที่เป็นเอ่อเจ้าของธุรกิจที่อยากจะทำเอ่อ ขยายขยับขยายสาขาหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มอะค่ะมันรู้สึกว่าทำของเก่าหรือว่าปรับปรุงของเก่าให้ให้ดีแล้วก็ประคับประคองไปก่อนในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ส่วนของการเงินนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีในเรื่องราวของโชคลาภก็จะ ขึ้นมาในเรื่องราวการเงินเลยนะคะขอดูการเงินหน่อยค่ะ การเงินใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ การเงินเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ โอ้ ไม่รู้สึกว่าการเงินไม่ได้มีปัญหานะคะ สิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ ไพ่ อ่า แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ไฮโลแฟนต์ การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไม่มีปัญหาเลยนะคะ การเงินมั่นคงดีนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่รู้จัก ที่จะใช้เงิน มีเหตุและผลในการใช้เงินด้วยนะคะ เออ เนาะ แล้วก็คุณอาจจะในเดือนนี้คุณอาจจะหมดเงินไปกับหนึ่งนะคะ การเดินทาง การดูแลครอบครัว ดูแลสุขภาพ ญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ดูแลครอบครัวซื้อของเข้าบ้านนะ หรือบางคนอาจจะ แบ่งสรรปันส่วนเงินของคุณเนี่ยไปทำบุญ ร่วมบุญ สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหารนะคะ มีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญใหญ่ๆด้วยเช่นเดียวกันก็อนุโมทนาด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภจะมีเข้ามาบ้างไหม ไม่รู้สึกว่ามีตามบุญนะ เออ ใครที่ทำบุญทำทานบ่อยๆนะคะ สะสมบุญบ่อยๆ มีบารมีนะคะ คุณก็จะได้ผลตอบรับนะคะ มันจะเป็นโชคลาภที่แบบคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อ ไม่ได้ตั้งใจที่จะได้มานะคะ จะเข้ามาแบบฟลุกๆ จะเข้ามาแบบ อืม แบบที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะค่ะ เออ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเลขที่ที่คุณทำบุญนะคะ หรืออาจจะเป็นเลขที่บ้าน อ่า อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่แนะนำเนาะ ถ้าหากว่า มีโชคลาภเข้ามาก็ให้แบ่ง ส่วนเล็กๆนะคะ อืม ไปทำบุญนะคะ ต่อบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะใน เรื่องของ คำแนะนำนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ และการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ สิบดาบค่ะ ไพ่ขึ้นมาเตือนเรื่องสุขภาพนะ The Fool นะคะ และเป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนในเรื่องราวของสุขภาพ ความคิด ความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล คิดเยอะคิดมากนะคะ มันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของคุณ มันจะได้ให้คุณเนี่ยนอนน้อยนะคะ นอนไม่พอนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดตั้งแต่หัวลงยันแบบคอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกก้นกบนะคะ ใครที่เดินทางบ่อยๆ ขับรถนานๆ ยกของหนักๆนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของกระดูกทับเส้นประสาทด้วย ถ้าหากว่าเดือนนี้คุณป่วยเนี่ย มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้นอนรักษาตัวยาวๆเลยนะคะ ดังนั้นดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีนะคะ แล้วก็การเดินทางวางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือว่าจะไกลนะคะ ก็ต้องอ่าศึกษาการเดินทางเนาะ ศึกษาเส้นทางนะคะ แล้วก็ไม่ประมาทนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพยวดยานพาหนะที่ตัวคุณเนี่ยใช้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพก็คือ สุขภาพภายในช่องท้องนะคะไม่ว่าจะเรื่องของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะ จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงนะคะจะเป็นการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับหนึ่งนะคะเกี่ยวกับแสงสว่างและน้ำนะคะเนาะสองนะคะเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นะคะหรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ ขาดแคลนนะคะอุปกรณ์ผ่าตัดอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการแพทย์อะไรประมาณนี้สามารถทำได้เลยนะคะจะเป็นการเขาเรียกว่าต่อบุญเสริมดวงนะคะของคุณเนาะอีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสามารถบริจาคเลือดได้ทำเลยนะคะตรงนี้จะแก้แก้แก้เคล็ดให้ดีมากๆนะคะประมาณนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเดือนนี้ไพ่บอกให้ใจเย็นๆเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับเมย์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเมย์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ